ลุยกันเลยดีกว่า ไม่ต้องเสียเวลา สวัสดีพี่หวาย มิติเรื่องการเอาเขาไปปฏิบัติราชการที่อื่นไปพลางก่อน แล้วตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วแต่กรณี ผมคิดว่า เราต้องให้ความเป็นธรรมกับ ตัวของหัวหน้าสถานี ซึ่งผมก็ได้คุยกับท่านผบตรเช่นกัน ไม่ได้ตัดสินใจเอง การที่ให้หัวหน้าสถานีไปช่วย มันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเลย จะทำให้การทำงานของสถานีตำรวจนั้นเนี่ย ด้อยลงด้วยซ้ำไป แล้วบอกว่าสามเสือสี่เสือห้าเสือเนี่ยต้องไปช่วยราชการทั้งหมดเนี่ย แล้วงานใครจะดูแล ก็เป็นหน้าที่ผู้การจังหวัดที่จะต้องเอาตำรวจระดับรองผู้บังคับการ กับรองผู้กำกับการไปรักษาการก็เสียกำลังพลไปโดยใช่เหตุ ดังนั้นมิติในเรื่องการไปช่วยราชการ เมื่อเกิดเหตุในกรณีที่มีหน่วยงานอื่นไปจับในอะไรในพื้นที่เนี่ยอบายมุข บ่อนการพนันสถานบริการ หรือความผิดที่ไม่พึงประสงค์ที่เป็นที่สังคมยอมรับไม่ได้เนี่ยนะครับ แน่นอนต้องตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงผมว่าผมไม่คัดค้านในเรื่องของเอ่ออย่าใช้คำว่าคัดค้านเลย ผมเห็นด้วยที่ยังจะต้องมีการตรวจสอบและสืบสวนข้อเท็จจริงว่ามีใครทำผิดไหมจากการที่หน่วยงานอื่นไป แต่ในเรื่องเอาตำรวจ ไปแขวนช่วยราชการเนี่ยก็เป็นความคิดผมที่มองว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับ กับตำรวจพื้นที่ด้วยนะครับ เอ่อ ผมต้องการให้ตำรวจพื้นที่เนี่ย มีกำลังใจในการทำงานต่อไปว่าเออะหน้าที่เขาเนี่ยเขาต้องต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง